โบ้พี่น้องพุ่นน่ะ มื้อนี้มากินเข่านอกบ้าน คนหลายค่ะ เต็มร้านเลย มื้อนี้วันพฤหัสเนาะวันพฤหัสวันที่เท่าใดล่ะ บ่รู้คือกันวันที่วันที่สิบสอง วันพฤหัสวันที่สิบสองพี่น้องมองเห็นชัดบ่จ้ะมองเห็นชัดบ่พี่น้องสุขุคนฮู้บ่ เลิศสมันแตนลุยบัดนี้ Good my love ลุยพี่น้องเอ้ย ลุยลุยลุย เอานี่เป็นซอส ซอสราดมันเป็นซอสอัน mushroom sauce ไหมจ๊ะ mushroom sauce ก็คืออั่น ซอสบักเขือเทศอุ๊ยบ่แม่น <laughs> mushroom sauce ซอสบักเขือเทศว่าซั่น <laughs> mushroom sauce คือหยังเนาะบัดทีนี้นึกบ่ออกพี่น้องนั่นล่ะ mushroom sauce นั่นล่ะ อันเห็ด อืมซอสเห็ด หาแดกดากเบิดซั่วสินึกออกอืม บัดนี้ก็มีอั่นมี chip chip เฟรนช์ฟรายไหมจ้ะ แล้วก็มีผักสลัดเห็นบ่ พุ่นน่ะพ่อใหญ่โซยเหรอเป็นตาแซ่บ นี่เลิศสะแมนแตน พ่อใหญ่กับยายส้มคือกัน แต่ว่าของยายส้มเป็นของพ่อใหญ่เป็น for you garlic garlic sauce ไร garlic เอ่อ
Garlic butter.
garlic butter ของพ่อใหญ่ garlic butter อืมของยายส้มเป็นเป็นอันนี่เห็นบ่ โอ้เป็นตาแซ่บ เลิศสะแมนแตนเลย มาลุยบัดทีนี้พี่น้องลุยมันโลด ร้านอาหารคนเต็มเลยได้ยินเสียงบ่คนหลายหลายคนแบบว่าเต็มร้านเลยอ่ะอืมมื้อนี้อั่น เป็นวันพฤหัสเป็นอัน วันที่เท่าไหร่ล่ะ บอกไปว่าหั่นล่ะสิบสอง อืม พี่น้อง แซ่บ แซ่บ very tender honey
Mm,
beef very tender สเต็กนุ่มขนาดเลย
good.
นุ่มแบบสุดยอดเลย แซ่บ อู้เลียดแบบว่า อืม ผมก็เพราะผมเนี่ย บ่มัดผมเพราะหยังบ่ ออกข้างนอกบ่มัดผมย้านบ่งามพี่น้องเอ้ย คันมัดผมย้านบ่งามก็เลยบ่มัด ปล่อยมันจึกหึกจังซี้ล่ะ เลิศสมัยแตน อืม แซ่บ ผักสลัด โอ้แซ่บ แซ่บจนบ่อยากพาก บอกได้คำเดียวแซ่บ อยู่เนี่ยอยู่อั่นวันชนะซาวนี่อยู่ใกล้ๆบ้านพี่น้องเป็นขับไปขับอยู่ใกล้ๆบ้าน บ่ไกล ขี่จากบ้านมามาขับนี่ก็ประมาณสิบนาทีอืมบ่ถึงสิบนาทีจ้อยมั้ง อยู่ใกล้ๆห้างสรรพสินค้าอยู่ใกล้ๆนอกซิตี้ แซ่บพี่น้อง ตามความเรียกร้องแฟนคลับบอกว่า กินอาหารฝรั่งให้ดูหน่อยยายนี่แหละอาหารฝรั่งก็คือสเต็ก เนื้อย่างบ้านเฮาแหละ ฝรั่งเพิ่นเอิ้นสเต็กพี่น้อง เนื้อย่างบ้านเฮาสิกินกับอัน ข้าวเหนียว ปลาแดกบองเห็นบ่บัดนี้เนื้อย่างฝรั่งนี่ กินกับผัก กับสลัด นี่แหละสลัดชีส บ่แค่นั้นแหละก็อิ่มพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่คือส้มตำเด้ อิ่มบ่คือส้มตำพี่น้อง มันบ่อยู่ท้อง มันบ่อยู่ท้องอู้เพิ่นน่ะแดงจึ่งครึ่ง บ่ แดงจึ่งครึ่งเลย เป็นปอบเป็นกระสือพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่ง แดงจึ่งครึ่งเลย เลือดสมันกัน